สวัสดีครับ อยู่กับเราร้อยหลาหน้าเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 18 มกราคม วันนี้เราอยู่กับคู่เด็ดๆ 5 คู่ด้วยกันนะครับ มาพบกับคู่แรก เมื่อหมาป่าวูฟแฮมป์ตันทีมบ๊วยของตาราง ต้องรับมือกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด คู่ที่ 2 เมื่อสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน คู่ที่ 3 กระทิงหินโตริโน่จะเปิดรังรับการมาเยือนของหมาป่าเหลืองแดง เอเอส โรม่า คู่ที่ 4 เมื่อปีศาจแดงดำ เอซี มิลาน เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลชเช่ และคู่ที่ 5 คู่สุดท้าย ทินเรอัล โซเซียดาดต้องรับการมาเยือนของจ่าฝูงบาร์เซโลนา 5 คู่ที่ไม่ควรพลาดประจำวันนี้ครับ บอกเลยเด็ดแน่นอน ถ้าเพื่อนๆอยากได้ทรรศนะคู่อื่น ผมจะอัปเดตเพิ่มเติมให้ที่หลังบ้านนะครับ ที่ @100ra มาพบกับคู่แรก เมื่อหมาป่าวูฟแฮมป์ตันทีมบ๊วยของตาราง ต้องรับมือกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเวลา 3 ทุ่มตรงครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้ เจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันตอนนี้อยู่ในขั้นวิกฤตครับ รั้งอันดับ 20 ท้ายตาราง แข่ง 21 นัด มีแค่ 7 แต้มเท่านั้น ส่วนนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวตอนนี้อยู่อันดับ 6 แข่ง 21 นัด มี 32 แต้ม แม้ผลงานนอกบ้านปีนี้จะยังไม่ดุดันเท่าในบ้าน แต่ด้วยอันดับและมาตรฐานทีม พวกเขายังเหนือกว่าเจ้าบ้านในทุกมิติครับ มาดูสถิติ head to head กันบ้างครับ 7 นัดหลังสุด แฟนวูฟส์อาจจะมีหนาวครับ เพราะพวกเขาไม่เคยชนะนิวคาสเซิลได้เลย เสมอ 2 และแพ้ไปถึง 5 นัด ล่าสุดที่เจอกันเมื่อต้นฤดูกาลนิวคาสเซิลก็เฉือนชนะไป 1-0 มาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดกันครับ เจ้าบ้านวูฟส์ครับ 3 นัดหลังสุด เริ่มมีทรงขึ้นมาชัดเจน ทั้งถล่มเวสต์แฮม 3-0 และยิงในบอลถ้วยไปถึง 6 ลูก แสดงให้เห็นว่าเกมรุก เริ่มจะกลับมาจูนกันติดแล้ว ส่วนนิวคาสเซิลฟอร์มมีแกว่งไปบ้างในบอลถ้วย ที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มา แต่ถ้าดูเฉพาะในลีก 2 นัดหลังสุด พวกเขาเก็บชัยชนะรวดเหนือลีดส์และพาเลส ความนิ่งและความเก๋าในเกมลีก ยังถือว่าน่ากลัวมากครับ มาดูขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามครับ เจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันมาในระบบ 3-5-2 กุนซือร็อบเอ็ดเวิร์ดส์จะเน้นแพ็กแดนกลางให้แน่นครับนำโดยอังเดรและจาวโกเมส ส่วนแดนหน้าฝากความหวังไว้ที่ฮวางฮีชาน และอโรโกดาเร่กองหน้าตัวเก่งที่จะคอยป่วนแนวรับทีมเยือน ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลมาในระบบ 4-3-3 เอ็ดดี้ฮาวจัดเต็มสูบครับ แดนกลางคือจุดแข็งที่สุด มีทั้งบรูโน่กิมาไรส์ ซานโดรโตนาลี และโจลินตัน คอยคุมจังหวะ ส่วนแนวรุกใช้ความเร็วของแอนโทนีกอร์ดอน และฮาวิบาร์นส์คอยโจมตีริมเส้นครับ ทีนี้มาดูเรื่องของไม้กั้น หรือมุมมองจากต่างประเทศกันบ้างครับ ไม้กั้นเปิดมาวันนี้ให้นิวคาสเซิลต่อ 0.5 ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่ต่อนิวคาสเซิลเพลินอุราครับ คู่ที่ 2 เมื่อสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้ เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าปีนี้ฟอร์มดุจริงๆ รั้งอันดับ 2 แข่ง 21 นัด มี 43 แต้ม เกมเหย้าชนะไป 8 จาก 10 นัดที่เล่นในบ้านตัวเอง ส่วนเอเวอร์ตันตอนนี้รั้งอันดับ 12 ครับ แข่ง 21 นัด มี 29 แต้ม ฟอร์มปีนี้ยังขาดความสม่ำเสมอครับ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายครับ มาดูสถิติ Head to Head กันบ้างครับ 7 นัดหลังสุด วิลล่าดูคมอยู่พอสมควรครับ ชนะไป 4 เสมอ 2 และเอเวอร์ตันชนะได้แค่ครั้งเดียว แม้นัดล่าสุดเมื่อกันยายนที่ผ่านมาจะเสมอกันไป 0-0 แต่ถ้าดูเฉพาะสถิติเวลาที่เล่นในวิลล่าพาร์ค เจ้าบ้านมักจะเป็นฝ่ายเก็บ 3 แต้มได้เกือบตลอดครับ มาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดกันครับ เจ้าบ้านวิลล่าร้อนแรงสุดๆ ชนะไปถึง 8 จาก 10 นัด ล่าสุดเพิ่งบุกไปอัดสเปอร์สมา 2-1 ใน FA ครับ ความมั่นใจตอนนี้ทะลุเพดานไปแล้วครับ ส่วนเอเวอร์ตันฟอร์มค่อนข้างฝืดครับ 10 นัดหลังชนะได้แค่ 3 เกม หนักไปทางเสมอและแพ้ ล่าสุดในลีกก็ทำได้แค่เสมอวูฟส์มา 1-1 มาดูขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามครับ เจ้าบ้านแอสตันวิลล่ามาในระบบ 4-2-3-1 อูไนเอเมรี่จัดเต็มครับ นำโดยผู้รักษาประตูแชมป์โลก เอมิเลียโน มาร์ติเนส แผงหลังมีเปอร์โตเรส คุมจังหวะ แดนกลางใช้ติเลมันส์บัญชาการเกม และมีกองหน้าตัวเก่งอย่างโอลี่วัตกินส์คอยล่าตาข่าย ส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันมาในระบบ 4-3-3 เดวิดมอยส์มาเยือนนัดนี้พร้อมเซอร์ไพรส์ครับ แนวรุกจัดแจ็คกริลิชที่ย้ายมาใหม่ ลงเจอทีมเก่าทันที ประสานงานร่วมกับดไวท์แม็กนีลและแบร์รี่ ส่วนผู้รักษาประตูยังเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดที่ต้องเจอกับงานหนักแน่นอนในวันนี้ครับ ทีนี้มาดูเรื่องของไม้กั้น หรือมุมมองจากต่างประเทศกันบ้างครับ ไม้กั้นเปิดมาวันนี้ ให้ที่แอสตันวิลล่าต่อ 0.5 ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่ต่อวิลล่า บอกว่าเอาอยู่ครับ คู่ที่ 3 กระทิงหิน โตริโนจะเปิดรังรับการมาเยือนของหมาป่าเหลืองแดง เอเอส โรม่าในเวลาเที่ยงคืนตรงครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้ เจ้าบ้านโตริโนของมาโกบาโรนีรั้งอันดับ 11 ครับ แข่ง 20 นัด ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 9 มี 23 แต้ม ส่วน เอเอส โรม่าภายใต้การคุมทีมของยอดกุนซืออย่างจานปิเอโร กัสเปรลินีตอนนี้อยู่อันดับ 5 แข่ง 20 นัด ชนะ 13 แพ้ 7 มี 39 แต้ม มาดูสถิติ Head to Head กันบ้างครับ แม้ประวัติศาสตร์ภาพรวมโรม่าจะชนะมากกว่า แต่เชื่อไหมครับว่าโตริโนชนะโรม่ารวดมา 2 นัดหลังสุดที่เจอกัน โดยเฉพาะนัดล่าสุดสดๆร้อนๆ เมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาในศึกโคปป้าอิตาเลีย โตริโนบุกไปล้มโรม่าถึงถิ่น 3-2 มาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดกันครับ เจ้าบ้านโตริโนชนะ 4 แพ้ 6 แม้สถิติจะดูเป็นรอง แต่ความมั่นใจจากการเพิ่งชนะโรม่ามาในบอลถ้วย น่าจะทำให้เกมนี้พวกเขาวิ่งสู้ฟัดตั้งแต่นาทีแรกครับ ส่วนโรม่า 10 นัดหลัง ชนะ 5 แพ้ 5 สลับหน้ากันไปมา มาดูขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามครับ เจ้าบ้านโตริโนมาในระบบ 3-5-2 มาโกบาโรนีเน้นรับเลโต้ครับ ใช้แผงหลัง 3 คน นำโดยมาริปัน แดนกลางมีนิโคล่าวลาซิชคอยทำเกม และวางหน้าคู่เป็นเอ็นจีเย่จับคู่กับเชอดัมส์ ส่วนทางฝั่ง AS โรม่ามาในระบบ 3-4-1-2 กัสเปรรินีจัดชุดรุกเต็มสูบครับ นำโดยมหาเทพอย่างเปาโลดิบาล่า และดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างมาติอัสซูเล่ คอยสนับสนุนหน้าเป้าอย่างดอนเจลมาเลน แม้แนวรุกจะโหด แต่สถิติการเสียประตูของโรม่าในยุคกัสเปรรินีถือว่าเสียค่อนข้างง่ายครับ ทีนี้มาดูเรื่องของไม้กั้น หรือมุมมองจากต่างประเทศกันบ้างครับ ไม้กั้นเปิดมาวันนี้ให้ที่ AS โรม่าต่อ 0.5 ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่ต่อโรม่ามาวินครับ คู่ที่ 4 เมื่อปีศาจแดงดำเอซีมิลาน เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลชเช่ในเวลาตี 2:45 ครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้ เจ้าบ้านเอซีมิลานภายใต้การคุมทีมของมัสซิมิเลียโน อเลกรีตอนนี้รั้งอันดับ 2 แข่ง 19 นัด มี 40 แต้ม ส่วนเลชเช่สถานการณ์ค่อนข้างวิกฤตครับ รั้งอันดับ 17 เหนือโซนตกชั้นแค่เอื้อม แข่งไป 20 นัด มีแค่ 17 แต้ม มาดูสถิติ Head to Head กันบ้างครับ ต้องบอกว่ามิลานข่มมิดด้ามครับ ชนะไป 6 เสมอ 1 และไม่เคยแพ้ให้เลชเช่เลยในช่วงหลัง นัดล่าสุดที่เจอกันในบอลถ้วย มิลานก็ถล่มไป 3-0 มาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดกันครับ เจ้าบ้านมิลาน ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 แม้ 2 นัดล่าสุดในลีกจะจบด้วยผลเสมอ แต่ภาพรวมยังมาตรฐานสูงและแพ้ยากมากครับ ส่วนเลชเช่ฟอร์มกำลังดิ่งเหวครับ 10 นัดหลังชนะได้แค่ 2 เกม และที่น่าตกใจคือ 3 นัดล่าสุด พวกเขาแพ้รวด แถมยิงประตูคู่แข่งไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว มาดูขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามครับ เจ้าบ้านเอซีมิลานมาในระบบ 3-5-2 อเลกรีจัดชุดที่เน้นความเก๋าและสมดุลครับ นำโดยไมค์เมยองเฝ้าเสา แดนกลางมีจอมขยันอย่างอาเดรียงราบิโอตและลอฟตัสชีคคอยคุมจังหวะ ส่วนแดนหน้าถือเป็นทีเด็ดครับ ใช้ความเร็วของราฟาเอลเลอาประสานงานกับคริสเตียนพูลิซิช ส่วนทางฝั่งเลชเช่มาในระบบ 4-2-3-1 จะมาเน้นรับเต็มตัวครับ มีวลาดิมิโร ฟาลโคเน่เป็นด่านสุดท้าย แดนกลางวางลาเมกบันดาเป็นตัวป่วน แต่ด้วยศักยภาพตัวผู้เล่นที่ดูเป็นรองทุกตำแหน่งทำให้วันนี้พวกเขาต้องเจอกับงานที่หนักหนาสาหัสแน่นอนครับ ทีนี้มาดูเรื่องของไม้กั้น หรือมุมมองจากต่างประเทศกันบ้างครับ ไม้กั้นเปิดมาวันนี้ให้เอซีมิลานต่อ 1.25 ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่ไม่น่าถึง 2 ขอรองเลชเช่ครับ และคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายเรอัล โซเซียดาดต้องรับการมาเยือนของจ่าฝูงบาร์เซโลนาในเวลาตี 3ตรงครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้ เจ้าบ้านเรอัล โซเซียดาดปีนี้ฟอร์มตกลงไปเยอะครับ รั้งอันดับ 13 มีแค่ 21 แต้ม ส่วนบาร์เซโลนาของฮันซี่ฟลิก ตอนนี้รั้งจ่าฝูงแบบเหนียวแน่น แข่ง 19 นัด ชนะไปถึง 16 นัด มี 49 แต้ม มาดูสถิติ Head to Head กันบ้างครับ บาร์ซ่าคมมิดด้ามครับ ชนะไปได้ถึง 5 ครั้ง แม้โซเซดาดจะเคยสร้างเซอร์ไพรส์ชนะได้บ้างในบ้านตัวเอง แต่ถ้าดูภาพรวมในชั่วโมงนี้ ต้องบอกว่าบาร์เซโลนายังคงรักษามาตรฐานที่สูงกว่าชัดเจนครับ มาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดกันครับ เจ้าบ้านโซเซดาดฟอร์มยังขาดความสม่ำเสมอ 10 นัดหลัง ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 ล่าสุดทำได้แค่เสมอโอซาซูน่าในบ้าน 2-2 ส่วนบาร์เซโลนาชนะรวด 10 นัดติดต่อกันในทุกรายการ ล่าสุดเพิ่งสยบเรอัลมาดริด 3-2 ในซูเปอร์คัพมาด้วย มาดูขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามครับ เจ้าบ้านเรอัล โซเซียดาดมาในระบบ 4-4-2 จัดชุดที่ดีที่สุดลงสู้ครับ มีอเล็กซ์เรมิโรเฝ้าเสา แนวรุก วางกอนซาโลกัวเดส จับคู่กับมิเกลโอยาซาเบล โดยมีตัวจี๊ดอย่างทาเคฟุสะคุโบะคอยลากเลื้อยริมเส้น ส่วนทางฝั่งบาร์เซโลนามาในระบบ 4-2-3-1 ฮันซี่ฟลิกจัดเต็มระบบมหาเทพครับนำโดยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้หน้าเป้าจอมเก๋า ประสานงานร่วมกับ 3 ประสานสุดอันตราย อย่างลามีนยามาล ราฟินยา และมีเปดรีคอยคุมจังหวะแดนกลาง บอกเลยว่าชั่วโมงนี้ แนวรุกชุดนี้หยุดยากจริง ๆ ครับ ทีนี้มาดูเรื่องของไม้กั้น หรือมุมมองจากต่างประเทศกันบ้างครับ ไม้กั้นเปิดมาวันนี้ให้บาร์เซโลนาต่อ 0.75 ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่รองโซเซดาดฝัดไหวครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับโปรแกรมคู่บอลเด็ดๆวันนี้ ขอย้ำอีกรอบนะครับ ถ้าใครต้องการทรรศนะเพิ่มเติม ทักหลังบ้านมาได้เลยนะครับที่ @100ra สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ